สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Arthur Art อีกครั้งนะคะ คลิปนี้นะคะ Arthur Art ยังอยู่ที่เขื่อนสิรินธร ซึ่งเราจะพาเพื่อนๆมาที่วัดป่าโพธิญาณ ซึ่งวัดป่าโพธิญาณนี้นะคะ ได้ถูกตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2536 โดยมีพระโพธิญาณเถระเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยนำชาวบ้านมาสร้างวัดเพื่อดูแลป่าไม้ เป็นวัดสาขาที่ 8 ของวัดหนองป่าพงนั่นเองค่ะ สำหรับเสน่ห์ของวัดป่าแห่งนี้นะคะ คือพันไม้นานาชนิดที่ลายล้อมวัดอย่างมากมาย และยังมีศาลาเรือนแพที่ตั้งอยู่กลางน้ำในลักษณะของแพที่เชื่อมต่อกับฝั่ง ด้วยการสร้างสะพานไม้เชื่อมเข้าไปที่ตัวเรือนแพ สะพานที่สร้างขึ้นนี้มีความโค้งดูเรียบง่าย แต่ก็ยังคงความสวยงามของโครงไม้อยู่ค่ะ และวัดแห่งนี้นะคะ ยังขึ้นชื่อว่าเป็นวัดที่ประหยัดพลังงานไฟฟ้า โดยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้บนหลังคาเรือนแพ ซึ่งกระแสไฟที่นำมาใช้มีกำหนดระยะเวลาในการเปิดปิดไฟอย่างชัดเจน และสถานที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่อนุรักษ์พันไม้พื้นเมือง ให้ได้ศึกษาเรียนรู้อีกด้วยค่ะ วัดป่าแห่งนี้นะคะ นอกจากจะขึ้นชื่อในความสวยงามร่มรื่นแล้ว ทางวัดยังสามารถให้ผู้ที่ใจบุญได้ให้อาหารปลาและอาหารลิงได้ เพราะที่นี่เป็นเขตอภัยทานนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไว้นะคะว่าที่วัดป่าแห่งนี้ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ Arthur Art รับรองเลยล่ะค่ะว่าถ้าเพื่อนๆได้มาที่นี่แล้วจะรู้สึกสงบร่มเย็นและประทับใจมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย